มาดูทุเรียนป่วยกันนะคะว่าเอ่อเป็นพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นลูกค้าเราที่โทรมาปรึกษาเรื่องของสภาพดินแล้วก็สภาพของต้นทุเรียนอย่างที่เห็นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุเรียนที่นี่ก็คือ ไม่ได้ผลผลิตเลยนะคะในขณะที่ทุเรียนอายุได้สี่ปีอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะท่านผู้ชมอยู่กับน้ำอ้อยนะคะวราภรณ์ยารังษีเราทำเกี่ยวกับ การปรับปรุงดินนั่นแหละแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ ใส่ธาตุอาหารไปด้วยนะคะ npk แต่ของเราเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นอินทรีย์ที่นะคะเร็วกว่าเคมีแล้วก็ทำงานร่วมกับเคมีได้ดีนะคะก็คือบางสวนเนี่ยเขาทำ จี เอ พี เนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นตัวที่ทั้งปลดปล่อยและนำพาทำให้ประสิทธิภาพในการที่เกษตรกรใส่ปุ๋ยเคมีไปเนี่ยทำให้พืชเนี่ยได้กิน หรือว่าหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ ค้างค้างอยู่ในดินแล้วเราไปปลดปล่อยนะครับคือไปดึงมาให้พืชกินไปปลดปล่อยที่ค้างอยู่ในดินนั่นเองทีนี้สวนเนี้ยเป็นสวนที่เจ้าของสวนไม่มีประสบการณ์ในการทำทุเรียนเลยไปซื้อสวนต่อจากเพื่อนบ้านนะคะก็อยู่ที่ประมาณห้าไร่ปัญหาที่เจอก็คือสี่ปีแล้วนะแต่ว่าสภาพทุเรียนอย่างที่เห็นแต่ก่อนหน้าที่เราจะไปแก้ปัญหาให้นะคะก็คือเอ่อเจอในเรื่องของไป หลายๆยี่ห้อที่แถวรอบข้างนะคะแล้ว เขาก็ลองเชื่อดูนะก็ใส่เข้าไปแต่ว่าก็ไม่ได้ผลผลิตนะคะแต่ว่าเสียเงินไปแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ผลผลิตนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยทุเรียนป่วยด้วยนะคะก็ไม่ได้ทำทำให้ไม่ได้ผลผลิตแล้วอีกทางหนึ่งปรากฏว่าสวนข้างๆอีกที่ทำประสบความสำเร็จมาก่อนปรากฏว่าผลผลิตเขาลดลงทุกปีนะคะโดยเฉพาะปีก่อนหน้านู้นเขาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มาปีนี้เขาได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เจ้าของสวนเนี่ยชื่อป้าเล็กนะคะป้าเล็กก็เลยปรึกษาเราว่าแกจะทำยังไงดีนะในการที่จะแก้ไขทุเรียนที่อย่างสภาพที่เห็นเนี่ยให้กลับคืนมา เอ่อทำให้เกิดผลผลิตได้เพราะว่าตอนที่ไปซื้อมานี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ได้สภาพต้นทุเรียนแบบนี้มานะคะพอทำก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะว่า เอ่อเน้นตรงที่ว่าเกษตรกรไม่มีองค์ความรู้เลยนะคะแล้วไปจับสวนทุเรียนต่อจาก คนที่เขาขายให้ห้าไร่ทีนี้มิสเตอร์ฮิวมัสเราก็เลย เป็นทั้งที่ปรึกษาแล้วก็ป้าเล็กสั่งไปทั้งหมด สี่ตันนะคะแต่ก่อนนี้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะให้พี่เนียนคนที่จะหว่านเนี่ยนะคะหว่านให้เนี่ย ก่อนหน้านั้นน่ะสั่งไปอยู่ที่ประมาณสิบกระสอบแต่ว่าใส่ตัวค้างคาวเราไปก่อนคือใส่ตัวนวัตกรรมไปแต่ที่จริงแล้วเนี่ยในภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะน้ำอ้อยจะทำในเรื่องของ จุลินทรีย์เป็นหลักคือหนึ่งเนี่ยต้องฟื้นดินก่อนให้ให้ดินมีชีวิตแต่ปัญหาของสวนนี้นะคะก็คือเขาใช้ยาฆ่าหญ้ามาก่อนหน้าป้าเล็กแล้วพอป้าเล็กมาทำสวนต่อก็ใช้ยาฆ่าหญ้าต่อทีนี้ไอ้การบ้านที่หนักสำหรับมิสเตอร์ฮิวมัสเราก็คือดินที่เต็มไปด้วยยาฆ่าหญ้าและอยู่บนสวนทุเรียนที่เป็นแปลงที่ทุเรียนป่วยนะคะทีนี้มาดูกันว่าแบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเนี่ยไปทั้งหมดหนึ่งคันรถนะคะสี่ สี่ตันนะคะไปรถคอกของน้องศักดิ์เรามาดูกันว่าในเขตเนี้ย น้ำอ้อยจะทำได้ไหมในพื้นที่นี้นะคะเพราะว่าอันเนี้ย เอ่อที่จริงแล้วเนี่ยไอตัวนวัตกรรมเราอ่ะสิบกระสอบเนี่ยไปได้ น่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะที่ป้าเล็กใส่ไปเรียบร้อยแล้วน่าจะประมาณอาทิตย์นะคะนี่ก็เข้าสองอาทิตย์ที่สองนะคะทีนี้เอ่อป้าเล็กก็สั่งมาเต็มคันรถนะคะเพื่อที่จะปรับให้ถูกต้องก็คือต้องใช้ตัวการ์ตูนของเราก่อนนะคะตัวการ์ตูนเนี่ยเน้นในเรื่องของการปรับปรุงดินกับปรับค่า พี เอช ดินแล้วดูดซับเอาเคมีเนี่ยค่ะที่อยู่ในดินเนี่ยให้ให้เหมือนกับมาอยู่ในตัวเราแล้วก็ปลดปล่อยให้กับพืชก็ต้องมาดูกันนะคะว่าเขาจะทำได้ไหมหมายถึงมิสเตอร์ฮิวมัสเราเนี่ยจะช่วยป้าเล็กได้ไหมนะเพราะว่าป้าเล็กอยู่ในวัยเกษียณนะคะซึ่งมิสเตอร์ฮิวมัสเราเนี่ยเราทำในเรื่องของความที่ใช้ง่ายนะคะแล้วก็ไม่ไม่ยุ่งยากก็คือหนึ่งเนี่ยใส่ไอตัวการ์ตูนเราไปก่อนเพราะตัวนี้จะหนักตัวจุลินทรีย์นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าเอ่อเราให้พี่เนียนใส่เนี่ยพี่เนียนจะใส่ถูกต้องไหมอันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องศักดิ์นะคะซึ่งไปส่งมิสเตอร์ฮิวมัสเราพร้อมกับแนะนำวิธีการใส่ที่ถูกต้องให้กับคุณเนียนให้พี่พี่เนียนเนี่ยเป็นเป็นคนดูแลให้กับป้าเล็กนั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวดูกันว่าน้องศักดิ์ พาเข้าไปชมสวนนะคะว่าเวลาเราซื้อสวนต่อจากคนอื่นแล้วสวนที่เจ้าของสวนทำมาแต่เดิมเนี่ยทั้งใช้ยาฆ่าหญ้านะคะแล้วก็ใช้อะไรไม่รู้ว่ามากมายจนเจ้าของสวนที่มาจับต่อแล้วไม่มีความรู้อีกนี่ทำให้ทุเรียนหนักไปขนาดไหนนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องศักดิ์ถ่ายนี่เป็นยังไงบ้าง
ใส่ปุ๋ยมันบ่มันเป็นขี้นะ
มันลาดชันเนาะ มันเจอฝนแล้วมันไหลไปหมดอะ ให้พี่เขาใส่นะครับต้นนี้อัดเต็มที่เลย เราจะมาดูสิบวันให้พอสิบวันให้หลังนะ
ใส่ใส่ใส่ได้อย่างเดียวป่ะ
ครับ
ผมว่าอันนี้เป็นน้ำดินน้ำดินเนาะเนาะ เกี่ยวกับดินด้วยเนาะ
ครับ ต้นนี้มีปัญหานะครับ ไม่เดินนะครับ ใบ
อัดเยอะนะ
บนแห้งหมดแล้ว หนึ่งอาทิตย์หรือว่าสิบวันนะครับ รู้เรื่องครับ
อืมนี่ก็ดูนะคะลักษณะการใส่เดี๋ยวมาดู
ต้นนี้ป่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้พี่เนียน ใช้มิสเตอร์ฮิวมัส ลงเต็มพิกัดเลย ต้นนี้ป่วยดูใบครับ ดูใบเลยครับ ไม่มีการแตกยอดเลย เดี๋ยว วันนี้ต้องใส่ วันนี้ต้องใส่เลยนะครับต้นนี้ เพื่อจะได้ดูความแตกต่าง ครับ เพราะว่าพื้นที่มันลาดชันครับ เนี่ยใส่ใส่ปุ๋ยลงไปก็คือ ผมว่ามันไหลลงไปกับ น้ำหมดเลยครับ มันชันระดับเยอะมาก
นี่นะผมจะฟันมันอ้อนะครับ ต้นนี้มันไม่แตกปลายงานแล้วต้นเนี่ย
เออ
แล้วผม
อ๋อที่ที่มาฟันอันนี้ออกนะ
ครับมันบอกเฮ้ยใช่ครับ
แล้วเบิ่งผู้ใดยอดมันไหม
เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จะให้พี่พี่เนียนถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ นี่นะครับ บางต้นก็เดินแล้ว บางต้นก็ยังไม่เดิน สำหรับต้นนี้ยังไม่เดินนะครับ รากยังไม่เดิน เพราะว่าเหตุผลหนึ่งก็คือพื้นที่มันลาดชันมากครับ ใส่ไปแล้วไม่ได้กินไปกับน้ำหมด เดี๋ยวก็หาวิธีทำกั้นแล้วก็ใส่ปุ๋ย จะทดลองดูอีก หนึ่งอาทิตย์รู้เรื่องครับ
ไม่มีใบสีต้นเนี่ยนานแล้ว ผมเลยขาด
แต่ต้นนี้รากเดินแล้วนะ ใบขึ้นแล้วเนี่ย
กินไม่ได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
อันนี้ ตัวนี้นี่นะคะ น่าจะเป็นตัวที่ เราใส่ตัวค้างคาวไปแล้วนะคะ เพราะว่าป้าเล็กนี่ได้ ซื้อไปสิบกระสอบนะคะ ที่เราเราส่งไปให้ปรากฏว่าก็เนี่ยค่ะ วันที่น้องศักดิ์ไปส่งเนี่ย ก็เกิดการแตกยอดนะคะ เกิดการแตกยอดบ้างแล้วนะ ที่ที่ที่เห็นว่าเกิดการแตกยอดบ้างแล้วนี่ก็คือใส่ตัวนวัตกรรมเข้าไป ที่จริงมันกระโดดข้ามช็อตไปนิดนึงนะคะ ที่จริงแล้วเราต้องทำให้ดินจากที่ดินตายเนี่ยฟื้นขึ้นมาก่อน ดินที่จะฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยต้องมีจุลินทรีย์นะคะ ต้องเป็นดินที่มีชีวิต ต้องมีจุลินทรีย์เข้าไปนะคะ ที่จะทำให้ดินเนี่ยได้ได้ได้เกิดใหม่ก่อนนะ แล้วก็เราใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเรานี่ก็เหมือนกับทำให้ดินเกิดใหม่นั่นแหละค่ะ ก็ไป clean ทั้งตัวที่เป็นยาฆ่าหญ้าในพื้นที่ด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ
มีลูกเรา เราต้องซีเรียสดีกว่า
ครับ สวัสดีครับเนี่ยอยู่อยู่ที่สวนของพี่เล็กนะครับ ครับสวัสดีครับพี่เล็กอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ พี่เล็กก็เกษียณแล้วนะครับว่าเกษียณแล้ว
เกษียณแล้วค่ะสิบปีแล้วค่ะ
ครับ ก็มา รับ
ติดใจอากาศน้ำหนาว
เออมารับช่วงต่อดูแลสวนทุเรียนครับปัญหาติดปัญหาทุเรียนไม่ค่อยโตเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะลองเราจะมาลองแก้ปัญหาช่วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
กับกับต้นทุเรียนนะครับว่า
ค่ะ พอดีมาเจอฮิวมัสช่วยนี่แหละเลย
อ่าครับว่าใช้มิสเตอร์ฮิวมัสแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ไหม
ว่าน่า น่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่า ครับครับเราจะได้ทดลองเราจะได้ใช้ร่วมกันเดี๋ยวตั้งแต่เอามานี่มันวันที่อะไรนะวันที่สิบสองของเดือนที่แล้วเหรอที่ที่ที่พี่เล็กใช้
ค่ะ สองกันยาค่ะ
สิบสองกันยานะครับ ก็ก็ก็เกือบจะเดือนละที่เอามาใช้แล้วทีเนี้ยตอนตอนหว่านนะครับ พี่
ค่ะ
คนที่ดูแลพี่จำเนียนนะครับดูแลสวนเขาบอกว่าเขาหว่านตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนบ่ายฝนตกหนักเลย
ค่ะ
ผมกลัวว่ามันจะไหลลงนะครับ ความชันนี่คือความชันของของพื้นที่ต้นทุเรียนที่เราปลูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ทำคันกั้นครับ ตรงนี้เราสังเกตได้ง่าย คันกั้นเราจะไม่มี เห็นไหมฮะความชันมันจะคือร่องน้ำเห็นไหมถ้าตกเยอะมันจะไหลลงมาตามร่องเนี่ยครับความชันของมันมันจะไหลไปตามร่องหมด อันนี้พี่เขาไม่แน่ใจว่าปุ๋ยมันจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ อ่าอาจจะได้กินสักสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะมันมันคงจะไหลไปอยู่กับต้น
กับต้นข้างล่างนู่น <laughs> มารอบนี้เต็มคันเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยฮะพี่พี่จำเนียนก็พร้อมแล้วที่จะ ใส่ปุ๋ย แล้วทีนี้ก็จะมาวัดผลกันอีกครึ่งเดือนรู้เรื่องครับ ส่วนนี้ครึ่งเดือนเราก็จะโทรมาประสานงานทางพี่จำเนียนดูว่าเออพี่ใส่ไปแล้วเป็นยังไงความแตกต่างอะนะพี่จะมองเห็นความแตกต่างของดินของใบของต้นยอดมันเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดผลกันอีกทีนะครับ พี่เล็กเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อนสวัสดีครับพี่
ค่ะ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  ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมที่เราเรียกกันนะคะป้าเล็กนี่เอ่อเป็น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 ข้าราชการที่เกษียณแล้วนะคะทีนี้ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าเราพักหลังนี่จะมีเยอะมากนะคะที่หลังจากเกษียณแล้วมาทำสวนเนี่ยก็จะไม่มีองค์ความรู้กันเพราะนั้นก็ฝากความหวังไว้กับมิสเตอร์ฮิวมัสนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าในส่วนที่เราส่งไปแล้วเนี่ยมันต่อยอดนะคะเพราะว่าส่งไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะที่ใส่ใส่ไปได้อาทิตย์หนึ่งพี่เนียนใส่ตัวค้างคาวตัวนวัตกรรมไปทั้งที่ยังไม่ได้ปรับดินเลยนะคะยังไม่ได้ปรับด้วยตัวการ์ตูนก็มาดูกันว่ามันได้ยังไงบ้าง
สวัสดีครับ ผมไอศักดิ์มรพูนขนส่งทั่วไทยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอน้ำหนาวถึงที่เรียบร้อยนะครับ ส่งมิสเตอร์ส่งมิสเตอร์ฮิวมัสส่งมอบเรียบร้อยนะฮะลงโกดังตอนนี้เก็บ เป็นที่เรียบร้อย นี่นะครับ มีทั้งกระสอบ เป็นกระสอบขาว กระสอบแบน การ์ตูน มีครบหมดทุกอย่างนะครับ ก็ส่งมอบเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาดูสวนเลยครับ นี่ฮะ ต้นทุเรียน มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ นี่ครับ ที่นี่ก็อากาศหนาวก็หนาวจัดเลยนะครับ หนาวจัดฝนก็ฝนเยอะ สวนทุเรียน ของพี่เล็กนะครับ อยู่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็เที่ยวแรกนะครับ เราเข้ามาดูแล ในส่วนของต้นทุเรียนที่มีปัญหา ยังไม่ส่งยอดไม่ส่งใบเห็นไหมครับ สังเกตได้ว่า ต้นและใบยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ หลังจากที่ส่งมอบมาแล้วสิบกระสอบ ก็ทดลองใส่แล้วยัง เห็นผลไม่ชัดเจน ก็รอบนี้เรามาสี่ตัน ก็จะมาติดตามผล ความคืบหน้าเป็นยังไง ต่อไปอีกเดือนหนึ่งน่าจะรู้เรื่องนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตดูแล้ว อย่างต้นเนี้ย ผมเห็นได้ชัดว่า เริ่มเดินแล้วนะครับ ยอดเริ่มได้แล้วนะครับ หลังจากที่ใส่ไปไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกต้น ความ สวยงามก็จะ เกิดขึ้นก็ต้นก็จะสามารถเดินยอดได้ยาวเห็นไหมฮะ เดินยอดได้ยาว แบบนี้ก็ จะรักษาง่ายนะฮะ ดูแลง่ายขึ้นไป ต้นนี้ก็เช่นกัน ยอดก็สามารถยาว สังเกตได้นะครับ ต้นไหนที่มันยังไม่ ป่วยมากมันก็จะฟื้นตัวเร็วนะครับ ไม่ป่วยมากก็จะฟื้นตัวเร็ว นี่นะฮะ สัมผัสได้นะครับ ก็จะเป็นแปลงอยู่ แปลงใหญ่อยู่ครับ จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ต้นทุเรียน ก็มีผสมผสานกันไป ตรงนี้จะเป็นเนินนะ เนินลาดชันมาก วิธีใส่ปุ๋ยสงสัยต้องต้องขุดร่องนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น ฝนตกก็ไหลลงไปหมดเลยครับ นี่ฮะเนินสูงมาก ด้วยธรรมชาติอยู่แล้วนี่ เราใส่อย่างเงี้ยฝนตกมันก็จะไหลลงไปพื้นข้างล่างหมดเลย นู่นนะครับ พี่เห็นความชันไหมฮะ ผมว่ามันเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ความชันเนี่ย น่าจะเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าจะ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ความชันของมันเนี่ย ชันมาก เห็นไหมฮะ บ่อจะอยู่ข้างล่างนู่นเลยครับ นู่นนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรอะครับ ถึงข้างล่างสุด นี่ความชันเยอะมาก การใส่ปุ๋ยก็คงต้องมีวิธีหาวิธีที่ไม่ให้ปุ๋ยไหลไปกับน้ำนะครับ เดี๋ยวก็คุยกับพี่ที่ดูแลสวน ต้องมีมาตรการวิธีการทำ การให้น้ำให้ปุ๋ยยังไง ไม่ให้เกิดผลเสีย ให้ได้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดนะครับ